ปริศนาโผล่รัสเซียถ่ายทอดเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ เกาหลีเหนือจัดเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพทางทหารใหญ่ ติดอันดับโลกมีจำนวนรถถังมากที่สุดในโลก เป็นชาติผู้ส่งออกอาวุธอันดับต้นของโลก ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ผงาดแสนยานุภาพด้านอาวุธขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีอาวุธของเกาหลีเหนือ ได้รับการถ่ายทอดจากรัสเซียและจีน ชาติฝ่ายจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้ว ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งในนามกลุ่มบริก ที่ยึดกุมชีวิตประชากรโลก 46% ขนาดเศรษฐกิจ 37% ของ GDP โลก ซ้ำยังเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ผลิตสินค้าโภคภัณฑ์พลังงานน้ำมันก๊าซแร่ยูเรเนียมนิวเคลียร์ ผลิตอาหารธัญพืชเลี้ยงชาวโลก เป็นผู้ครอบครองอิทธิพลเหนือแหล่งทรัพยากรสินแร่หายากมีค่าทั้งปวงบนโลกใบนี้ เกาหลีเหนือเป็นเพียงไม่กี่ชาติเท่านั้น ที่มีอาวุธร้ายแรงที่สหรัฐและฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ยังผลิตประจำการในกองทัพไม่ได้ คือขีปนาวุธข้ามทวีปไฮเปอร์โซนิกที่มีศักยภาพสูงมาก ถึงขนาดยิงเล่นได้แทบทุกสัปดาห์มีพิสัยการยิงไกลได้ถึงดินแดนสหรัฐได้อย่างสบาย เมื่อสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้ที่เป็นฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียว และเป็นอริต่อกันมานานกว่า 75 ปี ก่อกวนซ้อมรบข่มขู่ทีรัวๆในคาบสมุทรเกาหลี อีกทั้งช่วงกรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาสหรัฐได้ส่งเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์แต่ไร้หัวรบขายให้เกาหลีใต้ ย่อมเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาคนี้โดยปริยาย ทำให้เกาหลีเหนือต้องเร่งเพิ่มแสนยานุภาพกองทัพของตนอย่างขนาดใหญ่ขยับขึ้นไปอีก โดยมีการผลิตอากาศยานโดรนโจมตีขนาดใหญ่ได้ต้นแบบมาจากอิหร่าน ที่สามารถสอยตกและยึดมาจากกองทัพสหรัฐได้แล้วส่งซากให้จีน จากนั้นส่งต่อให้เกาหลีเหนือทำวิศวกรรมย้อนกลับได้ในที่สุด เดิมเกาหลีเหนือมีกองเรือดำน้ำพลังดีเซลที่ใหญ่ที่สุดในโลกราว 90 ลำ แต่ส่วนใหญ่มีอายุมากแล้วและยิงได้แต่จรวดตอร์ปิโดเท่านั้น แต่มีเรือดำน้ำที่สามารถยิงขีปนาวุธสู่อากาศได้หนึ่งลำ วันที่ 9 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาครบรอบวันชาติ 75 ปี เกาหลีเหนือปล่อยอาวุธเรือดำน้ำจู่โจมพลังนิวเคลียร์ลำแรกฮิโรคิมคุนโอเค โดยมีท่อยิงขีปนาวุธสู่อากาศติดหัวรบนิวเคลียร์จำนวน 10 ท่อ เพื่อต่อต้านสหรัฐและข้าศึกในเอเชียตะวันออก ประธานาธิบดีคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเผยว่า เขามีคำสั่งให้กองทัพพัฒนาเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์เพิ่มอีกหนึ่งลำ และปรับปรุงอัปเกรดเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำทั้งหมดที่มีอยู่ ให้ติดตั้งและสั่งยิงขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ได้อย่างเร่งด่วน สิ่งนี้ทำให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นวิตกกังวลมากนั่งไม่ติด เพราะกองทัพพวกตนไม่มีหัวรบนิวเคลียร์เลยแม้แต่ลูกเดียว ต้องชะเง้อคอรอความหวังจากสหรัฐมาช่วยปกป้อง แลกกับเงินค่าซื้ออาวุธมหาศาลและเงินค่าคุ้มครองอีกหลายแสนล้านบาทต่อปี วันก่อนทางการสหรัฐแถลงโวยวายข่มขู่ว่า ชาติฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตและเกาหลีใต้มีสิทธิ์ขาย และให้กู้อาวุธให้กับยูเครน รุมทำสงครามกับรัสเซียได้แต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น ห้ามเกาหลีเหนือที่มีอาวุธมากกว่าฝ่ายตนขายให้กับรัสเซีย โดยขู่กรรโชกว่าถ้าฝ่าฝืนคำสั่งของตนทางเกาหลีเหนือจะต้องจ่ายชดใช้ในราคาแพง แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุล่าสุด ผู้นำเกาหลีเหนือพร้อมคณะได้ออกเดินทางจากเมืองหลวงกรุงเปียงยาง ด้วยรถไฟหุ้มเกราะไปยังเมืองท่าวลาดิวอสต็อกของรัสเซียที่ติดมหาสมุทรแปซิฟิก ที่นั่นเขาจะพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซีย ที่เป็นคู่หูเก่าแก่กันมายาวนานกว่า 23 ปีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันมากขึ้น รวมถึงความร่วมมือด้านอาวุธและความมั่นคง โดยมีเครื่องบินขนส่งแอนโตนอฟ AN-148 บินล่วงหน้าจากกรุงเปียงยางมุ่งหน้าสู่รัสเซีย เพราะผู้นำเกาหลีเหนือระมัดระวังตัวมาก เขาจะเดินทางไปรัสเซียและจีนด้วยขบวนรถไฟเท่านั้นไม่ขึ้นเครื่องบิน วิเคราะห์ว่าทั้งสองประเทศคู่หูจะหารือกัน ในแนวทางการจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้ว การจัดซ้อมรบทางทหารร่วม3ประเทศกับกองทัพจีน เพื่อถ่วงดุลอำนาจฝ่ายระเบียบโลกเก่าขั้วเดียว ในคาบสมุทรเกาหลีและทะเลญี่ปุ่น โดยรัสเซียจะถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงด้านเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์ที่รัสเซียมีกองเรือประเภทนี้มากที่สุดในโลก และมีตอร์ปิโพไซดอนที่สามารถสร้างคลื่นสึนามิสูงถล่มเมืองชายฝั่งกวาดลงทะเลได้ รวมทั้งเทคโนโลยีดาวเทียมที่รัสเซียก้าวล้ำ รัสเซียได้ยึดขีปนาวุธต่อต้านรถถังจากฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ได้จำนวนมาก คาดว่าจะถ่ายโอนไปให้เกาหลีเหนือทำวิศวกรรมย้อนกลับ โดยอิหร่านกำลังหารือสนับสนุนแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีโดรนแว้นพลีชีพชาเฮดะ136 รัสเซียมีโรงงานผลิตโดรนคล้ายกันรุ่นเจราน2ที่แคว้นคัมชัตกา ในจีนก็เพิ่งทดลองโดรนรุ่นนี้สำเร็จเช่นกันแต่ชื่อรุ่นซันฟลาวเวอร์ ส่วนโดรนควอดคอปเตอร์ติดระเบิดพลีชีพรัสเซียกำลังผลิตใช้ออกรบในยูเครนแล้ว 100,000 ลำ กำลังผลิตเพิ่มอีก 1 ล้านลำ ดังนั้นรัสเซียจึงไม่มีความจำเป็นอะไรต้องซื้ออาวุธจากเกาหลีเหนือตามที่สหรัฐโวยวายข่มขู่ เพราะศักยภาพการผลิตอาวุธทำได้มากมายเพียงพออยู่แล้ว แถมยังเหลือจนต้องจัดงานแสดงสินค้าอาวุธเพื่อระบายของล้นสต็อกออกจำหน่ายไปทั่วโลกอีกด้วย ดังนั้นที่ผู้นำเกาหลีเหนือไปเยือนรัสเซียคราวนี้ จึงพุ่งเป้าไปที่การรับถ่ายทอดเทคโนโลยีอาวุธขั้นสูง เพื่อเพิ่มอัตราเร่งการจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้ว ในย่านเอเชียตะวันออกอย่างแน่นอน โปรดกดติดตามไว้เพื่อรับชมบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป